วันนี้วันหยุดนะคะ เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็ออกไปหาของอร่อยกินกันค่ะ วันนี้นะคะแอนจะพาไปปักหมุดที่ร้านแดงนะคะ สมุทรสงครามค่ะ จริงๆร้านนี้เนี่ยแอนเคยไปทานมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าอร่อยดีนะคะ วันนี้ก็เลยพาคุณแม่นะคะ ออกไปทานอาหารอร่อยๆด้วยกันค่ะ แดงสมุทรสงครามนะคะ เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เลี้ยวเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ก็ซอยเนี่ยเป็นซอยไม่ได้กว้างมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาอาหารร้านนี้เนี่ยจะน่ากินขนาดไหนนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงหน้าร้านแล้วก็จะมีป้ายแบบนี้เลยค่ะ ร้านแดงนะคะ เลี้ยวเข้ามาเนี่ยก็บริเวณลานจอดรถนะคะ ซึ่งลานจอดรถเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าร้านเลย พอจอดรถเสร็จนะคะ ก็จะเจอกับป้ายนี้เลยค่ะ แดงอาหารทะเลเจ้าเก่าด้วยนะคะ ระหว่างที่เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็จะเจอกับของกินซึ่งบอกเลยว่าหลอกล่อตาล่อใจเรามากนะคะ นี่ค่ะ ปลาทูแดดเดียวที่แบบต้องซื้อกลับกันเลยทีเดียวนะคะ กุ้งแห้งนะคะ ตัวใหญ่มากนะซึ่งคุณแม่ก็อดใจไม่ได้ค่ะ กุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะ มีเหลืออยู่1ถุงนะคะ คุณแม่เลยขอจองไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าบอกว่าเหลืออยู่ถุงเดียวนะคะ ก็เอากลับบ้านก่อนค่ะ เพราะตัวใหญ่มากจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นราคาอาหารนะคะ แล้วก็บรรยากาศภายในร้านค่ะ เมนูแรกของเรามาแล้วนะคะ ปูไข่นึ่งค่ะทุกคน หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆ ส่วนเมนูนี้ก็คือต้มส้มปลากระบอกนะคะ สำหรับใครที่ชอบแบบรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานเนี่ย แอนบอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วก็หาทานค่อนข้างที่จะยากด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นปูไข่ดองค่ะ แซ่บเวอร์เหมือนกันค่ะเมนูนี้นะคะก็เป็นหอยจ้อ ขอบอกว่าหอยจ้อเนี่ยเนื้อแน่นมากๆนะคะ เนื้อปู อันนี้ก็หอยหลอดผัดฉ่า ส่วนนี้ก็เป็นแกงส้มหน่อไม้ปูนะคะ ซึ่งทุกเมนูเนี่ยแบบน่ากินมากนะคะ หอยลายผัดเต้าเจี้ยวนะคะ ก็ไม่ค่อยเจอที่ไหนนะคะ เมนูแบบนี้ คือว่าง่ายๆว่าแซ่บทุกอย่าง อิ่มอร่อยนะคะ เสร็จก็ซื้อของกลับบ้านค่ะ คนละถุง2ถุงนะคะนี่เลยค่ะ คุณแม่ก็ไม่พลาดที่จะซื้อของฝากนะคะ และที่สำคัญค่ะ พอเช็คบิลกลับแล้วนะคะ ลืมนึกขึ้นได้นะคะ ว่ายังไม่ได้ให้ทิปพี่พนักงานนะคะ ก็เลยเดินหานะคะ แล้วก็ให้ทิปพนักงานไปค่ะ